มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นิชคุณเคลื่อนไหวล่าสุดแบบนี้ หลังมีดราม่าแบนมดดำค่ะ จบลงแล้วนะคะสำหรับดราม่าแบนมดดำหลังจากที่มดดำคชาภาพูดพาดพิงแบมแบมและนิชคุณผ่านทางรายการนะคะจนกระทั่งมดดำได้กล่าวขอโทษผ่านสื่อโซเชียลแล้วก็ทางรายการพร้อมทางได้พูดคุยกล่าวขอโทษเป็นการส่วนตัวกับแบมแบมและนิชคุณไปแล้วนั้นท่ามกลางแฟนคลับศิลปินทั้งสองคนออกมาบอกว่าให้อภัยมดดำและขอให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนค่ะ ในขณะที่วันนี้มดดำได้เปิดแชทที่ได้พูดคุยกับแบมแบมไปแล้วก็ได้เปิดแชทที่ได้คุยกับนิชคุณนะคะโดยนิชคุณนะคะได้ตอบกลับมาว่าพี่มดดำครับไม่มีอะไรต้องขอโทษเลยครับเราเองรู้จักกันมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับผมรู้พี่แคร์พี่รัก ล่าสุดนะคะนิชคุณได้เคลื่อนไหวผ่านทาง อินสตาแกรม ครั้งแรกหลังเกิดเรื่องข้างต้นนะคะโดยโพสต์ภาพตนเองแล้วก็แคปชั่นอีโมจิโชว์กล้ามแข็งแรงท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาถล่มไลค์และส่งหัวใจให้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ